ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับพี่น้องครับกับหรรษาฟาร์มเป็นงัวงามชุดใหม่เด้อครับพี่น้อง มาให้เลือกให้ชมนี่หนาๆแบบนี้แหละครับมื้อนี้นี่เป็นวันอังคารที่ 20 25เด้อครับพี่น้องเด้อเดือนพฤศจิกาครับแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้อนาคตพ่อพันธุ์มื้อนี้มีมาให้เห็นอยู่ตัวหนึ่งนะครับเนาะ เป็นสายดำนะพี่น้องครับบรามันสายดำพูนอยู่ทางพุ่นนะครับเนาะ แล้วก็ นี่แหละครับเอาหมูหนาๆราคาเกษตรกรจับต้องได้คือเก่านั่นแหละครับ พิกัดของหรรษาฟาร์มก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะเดี๋ยวไปนี่น่าจะประมาณ11เบอร์ว่าพี่น้องครับเอาจังไปเบิ่งกันก่อนอื่นไปทักทายกับทางน้องแตงก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแตงมีงัวชุดใหม่มาฝากเนาะ
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
063-731-4035 ค่ะ Facebook หรรษาฟาร์ม ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
อยู่นี่ส่งฟรีห้องใสครับ
ส่งฟรี200กิโลค่ะ
ส่งฟรี200กิโลเอาสำหรับอยู่นี่ของเขานี่ฉีดหยังให้แน่ล่ะครับ
วัคซีนลัมปีวัคซีนปากเท้าเปื่อยไทยพยาธิบำรุงครบแล้วค่ะเอาไปก็คือเลี้ยงอย่างเดียว จ้ะ
สำหรับผู้ใดกังวลเรื่องของปากเท้าเปื่อยอยู่นี่หายห่วงเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าวัคซีนเต็มตู้เย็นเลย
เพิ่นฉีดวัคซีนให้สุโตเลยเด้อครับพี่น้องพวกการดูแลนี่คือว่าครบแล้วล่ะครับผมบ่ต้องห่วงครับตัวแรกเบอร์หนึ่งแตงเอาหัวใส
เอาคู่นั้นก่อนค่ะ
เอาเป็นคู่อีกแล้วเด้อครับพี่น้องเอาผู้ใดบ่ทันคลิปที่แล้วก็สิมายกคู่แบบเป็นแพ็คเป็นแพ็คให้นะครับเนาะ หรือไอ้ตัวอื่นนี่ก็อยากจะยับไอ้ยกคู่ก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมชุกขออนุญาตไว้ง้ออีกตัวให้กันนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะนี่นะครับนี่แหละคู่นี่นะครับเด้อคู่นี่เป็นงัวสาวตัวแม่2ตัว เอาตัวนี้ก้อนนี่ตัวนี้นี่เท่าไหร่เอ้ยเท่าไหร่พะนะงัวจักเดือน
ตัวนี้งัว5 เดือนกว่าค่ะ
สูงเท่าไหร่ตัวนี้
สูงกับร้อยประมาณ120
120ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูกล็อกกี้จ้ะ
ล็อกกี้มีเอกสารให้สุดโตเนาะ
จ้ะครบ
ทุกตัวทุกเบอร์วันนี้ตัวทั้งหลังนี่สูงกว่าลึก โค้งสร้างใหญ่กว่าตัวนี้นี่ลูกพ่อใดจักเดือนแล้ว
ลูกทศพลค่ะอายุ6 เดือนกว่าค่ะ
ตัวนั้น6 เดือนกว่านะครับตัวนั้นสูงเท่าไหร่แต่ง
ประมาณ125พุ่นละค่ะ
125ตัวนี้นี่หางใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ้งคูนี่กันนะครับเนาะ
คู่นี้ลำโตยาวดี
คูนี่อ่ะนี่นะครับเด้อเดี๋ยวเด้อให้มันยางก่อน นะครับคู่นี้แตงเปิดเท่าไหร่
22,000 บาทค่ะ
นี่22,000พี่น้องครับมันถือตัวละหมื่นนิดๆหนึ่งนะครับพี่น้องครับ22,000ได้คู่นี่นะครับเด้อ
แล้วก็ส่งฟรีอีก200โล
ส่งฟรีอีก200โลนะครับเนาะ22,000เอาผู้ใดอยากจะได้ก็งบ20,000ได้งว2ตัวนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ นี่เด้อ22,000นะครับตัวนี้ เบิ่งมุมไกลๆตำหนิบ่มีอย่างเนาะ นี่นะครับ นี่ นะครับได้คู่นี้แหละครับผม นี่เป็นงวดไอ้เครื่องบดทั้ง2ตัวนะครับพี่น้อง เครื่องบดทั้ง2ตัวเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่เด้อผู้ที่ยังอ้อมให้เบิ่ง นะครับ นี่เด้อ อะไรของคู่กันซื่อๆพี่น้อง <coughs> นี่คู่นี้อันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยพี่น้องครับเบอร์หนึ่ง 22,000เบิ้งมุมสูงน้ำตัวที่สองกับตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ก่อนค่ะ
ตัวที่สองเดี๋ยวให้ทางคุณได้พี่น้องได้เดี๋ยวเพิ่นจัดให้นะครับเนาะ เดี๋ยวถึงตู้ดิ ถอยไปเบิ้งให้นะครับเนาะ ตัวที่สอง ตัวนี้ เอาตัวใหญ่ๆหนังหนาๆขายหล่นบ่เต็มบ่เห็น
เอาไว้ก่อนค่ะเลี้ยง
โอ้เอาไปเถอะเลี้ยง
มันเบอร์ใด
ตัว ที่สอง ตัวนี้หนังหนาๆด้วยครับพี่น้องครับตัวยาวๆครับผมตัวนี้หัวจักเดือนครับ
โตนี่ว่าประมาณ6 เดือนกว่าค่ะ
6 เดือนกว่าลูกของพ่อใด
ลูกบิ๊กโชค่ะ
ลูกของบิ๊กโชได้พี่น้องครับลูกของบิ๊กโชส้นสูงอยู่เท่าไหร่
สูงกับประมาณ120 25นี่แหละค่ะ
120 125ได้เด้อครับพี่น้องครับลูกของบิ๊กโชโตยาวๆหนาๆตัวนี้เท่าไหร่ครับ
จ้ะ 14,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 14,000 ได้อพี่น้องครับ 14,000 สีผ้าเบื้องหน้าหล่นธรรมชาติบ่นี่เดี๋ยวเด้อ เขามันบ่เกิดนะ นี่ เอาเบื้องแผ่นหลัง 14,000 นะครับ เบื้องหนังข้อหนาๆเลยเหรอพี่น้อง เดี๋ยวพี่ยางอ้อมให้เบิ่งพี่น้องมักตัวใดเลือกเอาเด้อพี่น้องครับ นี่อันนี้เบอร์ที่สองนะครับ นี่โคนหาง นะครับ บัวเต็มเต็ม เบื้องด้านขวาครับผม 14,000ถ้าเบื้องข้างหน้า ปล่อยเลยครับบัดนี้ มันยืนอยู่นี่ มาเบื้องชัดๆนะครับเด้อ นี่นะครับ 14,000 นะครับเนาะ
จ้ะ
เบอร์ที่สามครับ
ตัวนี้ค่ะ
เบอร์ที่สามตัวต่อไปตัวนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ก็ลึกดีอยู่ ตัวนี้งัวจักเดือนครับ
หัว7 เดือนค่ะ
7 เดือนลูกพ่อใด
ลูกฮุตตันค่ะ
ลูกฮุสตันอายุ7 เดือน สูงเท่าใดนี่
สูงกับประมาณ125บวกค่ะ
125เบิ่งมุมนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้แตงเปิดเท่าใด
15,500ค่ะ
ตัวนี้ 15,500นะครับใส่125บวกลูกของฮุสตันนะครับเนาะได้ลึกแล้วก็ได้หนาหนังค่อนข้างที่จะย่นดีคือกันครับตัวนี้ก็ได้ นี่เบื้องหน้าตานะครับ
ถ้าผู้ใดยกคู่เบอร์2กับเบอร์3ก็มีพิเศษให้เด้อค่ะปกติกะ
คู่นี้
29,500 กะลดพิเศษให้ 27,500 พร้อมส่งค่ะ
ถ้ายกคู่นี่เด้อพี่น้องครับจากราคาเต็ม
จ้ะ
29,500 เอา 27,500 แล้วก็ส่งให้ฟรีพร้อมนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่ตำหนิบ่มีหยังดอก ผู้ใดเห็นบ่ทันชัดเด้อครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะ นี่คู่นี้ 27,000 แล้วครับเบอร์2กับเบอร์3 นี่
จ้ะได้งัวหนังหนาดี
ได้งัวนางหนาทั้ง2ตัวนี่ยกเป็นชุดเป็นคู่ไปโลด
จ้ะ
แล้วสิกลับไปเบื้องหน้าตรงของเบอร์3อีกนะครับเนาะ นี่ ทรงดีเลยล่ะเบอร์ที่3เบอร์ที่4ตัวใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ นี่เด้อเบิ่งด้านขวาหนาเด้อครับตัวนี้ก็ได้หนาลึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นงัวอ่างๆเงาหางใหญ่ๆนะครับ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งทายยางนะครับเด้อ ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับ นี่ มักตัวใดเลือกเอานะครับเนาะ ตัวเบอร์ที่4แต่ง
ตัวนั้นค่ะ
ตัวนี้เห็นบ่
จ้ะ
ตัวที่4ตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวที่4ตัวนี้ยาวดีขึ้นกัน นะครับ ตัวนี้งัวจักเดือนแหละ
งัว7 เดือนค่ะ
7 เดือนลูกพ่อใด
ลูกโรเบิร์ตค่ะ
ลูกโรเบิร์ตส้นสูงเท่าไหร่ตัวนี้
สูงกับประมาณ125ค่ะ
125ได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้แดงเข้มนะครับเนาะแดงเข้มแล้วก็โบดค่อนข้างที่จะ เขาเต็มคือกัน ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
15,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 15,000เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้ง ถ่าย เบิ้งทางหางนะครับเนาะนี่โบดเต็มๆนะครับ โบดเต็ม อ่ะ อย่าไปลูก เดี๋ยวผมให้มันเดินหนาจักหน่อยกัน นี่นะครับเด้ออ่ะ นี่แหละ นี่นะครับ เบื้องด้านนี้ตัวยาวดีแล้วก็ นี่มาเบื้องด้านหน้า นะครับ นี่ เบื้องแผ่นหลัง แล้วก็สีบ่ปานบ่ด่างนะครับเนาะ อันนี้ตัวที่ นี่นะครับ
ห้องหาหมูดีเลยนี่
มันอยากไปหาหมูเตะ
แมนเอาหมูมันออกไปมื้อวานนี่
นี่สี โอ้หมูมันขายไปแล้วนะครับ ตัวต่อไปเจ้าตัวไหนครับ
ตัวนี้จ้ะ
นี่นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนั่นนะครับเด้อให้เพิ่นดันไทยออกไปทางนั้นจังหน่อย นะครับ อ่ะโอเคไปได้ก็ได้ นี่ พอได้เห็นสีอ่ะ ตัวนี้งัวจักเดือนเหรอ
ตัวนี้งัว 8-9 เดือนค่ะ
จอด จอดลูกเธอได้เห็นสีชัดๆ 8-9 เดือนลูกพ่อใด
ลูก CY178 ค่ะ
CY178 ส้นสูงเท่าใดแต่ง
สูงกับประมาณ127บวกๆอะค่ะ
127บวกเลยครับพี่น้อง ตัวนี้แตงเปิดเท่าใดนี่
15,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 15,000เด้อครับพี่น้องครับ 15,000นะครับเนาะนี่ตัวนี้โบดเข้ม อ่ะกระโหลกหนาใหญ่ๆโบดจัดเต็มโครงสร้างดีอยู่พี่น้อง สีดีพร้อม
ถ้าผู้ใดยกคู่ก็ได้ 28,000 ค่ะเบอร์4กับเบอร์5
อ่ะตัวนี้ก็เบอร์ตัวเมื่อกี้นะครับเด้อเอา
จ้ะ
28,000ถ่ายยกคู่นะครับเนาะ เบื้องเป็นคู่เป็นคู่ไปก็ได้นะครับ เบื้องเป็นคู่ไปเด้อพี่น้องเห็นชัดบ่หัวงัวมันกลม
หรือว่าผู้ใดอยากจับคู่เบอร์ใดก็โทรมาสอบถามได้ค่ะเดี๋ยวลดให้
นี่นะครับ นี่ ด้านซ้าย นะครับ ตัวจริงมันตัวใหญ่ด้วยครับแต่ว่ามันยืนใน เป็นร่องซื่อๆพี่น้องอาจจะเห็นสัดส่วนมันบ่ชัดเจนปานใดมันกลมเนาะ นี่นะครับ นี่ ลุกขึ้นลูกอยากให้เห็นชัดๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปครับผม ต่อไปก็สิเป็นอนาคตพ่อพันธุ์สายดำเด้อครับตัวนี้งามเดี่ยมตัวสวยเลยแหละพี่น้องครับลำตัวยาว ตัวนี้ลูกของพ่อได้แต่ง
ลูก VL ค่ะ
อายุจักเดือน
7 เดือนกว่าค่ะ
7 เดือนกว่าๆเด้อครับส้นสูงเท่าไหร่นี่
ใส่กับ127บวกค่ะ
127บวกตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
19,000 บาทค่ะ
ตัวนี้ 19,000เด้อครับพี่น้องครับ 19,000เด้อครับขาเหยียดดีได้อพี่น้องเพียงแต่มันยืนบ่เที่ยงซื่อๆนะครับพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวจังค่อยๆเบิ่งไปนะครับเนาะ นี่เด้อ 19,000ผู้ใดหางัวอนาคตพ่อพันธุ์สายดำอยู่ นะครับตัวนี้ได้อล่ะพี่น้องครับ นี่เด้อหนอกเบิ่งแผ่นหลัง
นอกตั้งหลังตรง
นะครับนี่เด้อจับได้ใบได้เด้อพี่น้องครับ หูสั่นเป็นดำแล้วก็พื้นแดงๆนะครับพี่น้องเราสิพาเบิ่งเงาหางนะครับเงาหางนี่ใหญ่นะครับเนาะ เงาหางใหญ่ๆเลยล่ะพี่น้อง นี่ นะครับนี่เดี๋ยวขามันชิดแล้วพี่น้อง นี่ให้เบิ่งขาเหยียดดีนะครับเด้อ นี่ เบิ่งข้อขาแข้งขา เราสิพาเบิ่งด้านขวานะครับ นี่ ด้านขวา ให้เบิ่งมุมนี่เบิ่งเหลี่ยมนี่นะครับเด้อนี่ ผู้ใดหาไอ้เบิ่งดำได้จนกล้องบ่โฟกัสพี่น้องครับ มันเหมือนไปเลยทางนี้ เบิ่งแผ่นหลังนี่ โอ้โหนึงดอกนะครับ นี่เด้อเดี๋ยวตัวต่อไปจะเอาตัวใดเดี๋ยวจังพากันไปเบิ่งนะครับเนาะ เอาไปจอดซะครับบัดนี้ ย่างลูกนี่นี่เบิ่งไทยย่าง นี่นี่เวลามันยืนเที่ยงๆพี่น้อง อาหารตรงนิดนึงลูกนี่ นี่ตัวนี้ยืนเที่ยงงามแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาอยากได้กระทั่วครับเบิ่งโดนๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวต่อไปครับ เอาพี่น้องครับตัวต่อไปก็สิพาเป็นงัวสาวโค้งสร้างใหญ่ๆตัวนี้เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้งัวจักเดือนลูกพอได้แต่ง
9 เดือนกว่าลูกนิ้วสติงค่ะ
งัวแค่9 เดือนกว่าดิพี่น้องลูกนิ้วสติง สูงนี่130กว่าแล้วเด้อครับเด้อ นี่ลูกนิ้วสติงหลังเป๊ะๆเด้อครับเด้อแล้วก็หนังหนาโครงสร้างใหญ่นะครับเนาะ ตัวนี้นี่แตงเปิดเท่าไหร่นี่
17,500 ค่ะ
ตัวนี้ 17,500เด้อครับพี่น้องครับ 17,500 อ่ะ เบิ่งถาเพิ่นยกหัวยกคอขึ้นก่อนพี่น้องครับตัวใหญ่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าครับไปเบิ่งทั้ง มุมสูงกันนะครับเนาะ นี่โบดจัดดีแล้วก็เบิ่ง แผ่นหลังนะครับเนาะ ดูแผ่นหลัง 17,500 นี่เบิ่งด้านซ้ายนะครับพี่น้องครับอ่ะ ดูด้านซ้ายบ่ปานบ่ดัง นะครับนี่ มาเบิ่งฝั่งซ้ายนะครับเนาะ นี่ 17,500นะครับหูสั่นนะครับเด้อหนังข้อหนา หลังปีนี่ขวัญสวยๆเดี๋ยวให้เบิ่งเงาหาง โบเต็ม ตัวนี้พอจะเห็นเล็บเดี๋ยวถ่ายให้เบิ้งนะครับเล็บบ่มีปัญหาหรอกครับผม นี่ให้เบิ้งถ่ายยางนะครับ นี่เด้อ 17,000โทรเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปแต่งกันตัวไหน
เอาตัวนี้จ้ะ
โอเคตัวนี้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาดูตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้งัว แข็งๆนะครับ
อ่างดิ
อ่างๆนี่ ตัวนี้ไอ้งัวจักเดือนลูกพ่อใด
งัว7 เดือนค่ะลูกกัปตันพารวย
กัปตันพารวยอายุ7 เดือน ส่วนสูงอยู่ที่
ประมาณ125ค่ะ
125แต่งเปิดเท่าไหร่นี่
15,500ค่ะ
ตัวนี้ 15,500เด้อพี่น้องครับพี่น้องมักตัวใดจับคู่อยากได้ตัวใดนี่ไปเป็นคู่นี่เลือกเอาเด้อครับเด้อ 15,500เบื้องหลัง นะครับหนังหนาแล้วก็ค่อนข้างที่จะอ้างๆเลยล่ะ เลือกเอาพี่น้องมักตัวใดนะครับ นี่เดี๋ยวมันตู้สิพยายาม ไล่เบื้องสีให้อีกข้างหนึ่ง นี่ให้เบื้องทายยางเดี๋ยวนะครับสีข้างซ้ายจากเบื้องพี่น้อง นี่เดี๋ยวสิพาเบื้องข้างซ้ายของน้องเขา อึ๊บนี่ เงาหางง่ายดีอยู่นี่ด้านซ้าย นี่เด้อ นี่ด้านซ้าย นะครับ นี่เด้อครับ เดี๋ยวจะพาเบื้องตัวต่อไปครับผม พี่น้องครับตัวต่อไปตัวนี้ก็ถือว่าแดงเข้มตัวยาวเลยเด้อครับไอ้ตัวนี้ลูกพ่อได้แต่ง
ลูก CY133 ค่ะ
CY133 น้องอายุจักเดือนละ
7 เดือนกว่าๆค่ะ
7 เดือนกว่าๆส้นสูงเท่าไหร่นี่
ประมาณ127ค่ะ
127ตัวนี้แต่งเปิดเท่าไหร่
15,500ค่ะ
ตัวนี้ 15,500เด้อครับพี่น้องครับสีแดงเข้มนี่แหละครับผม 15,500 สูง127ก็หนังหนาดีอยู่ทรงดีครับผู้ใดมักเรื่องสีเรื่องโครงสร้างตัวนี้ได้ละ นะครับไปได้อีกไกลครับเพราะว่างัวอายุยังหน่อยอยู่ นะครับนี่เบื้องหน้าตรงนะครับเบื้องแผ่นหลัง เบื้องสูงมุมนั่นแหละครับผม นี่เด้อแต่ที่ยังออกเบื้องฝั่งซ้ายของน้องให้เบื้องนะครับเนาะ ตัวนี้งัวก็ถือว่าบ่มีปานบ่มีด่างหยังครับแดงเข้มดีเบื้องโครงสร้างมุมนี้นะครับเนาะมันอาจจะไม่เห็นดอกแต่ว่าให้เบื้องโครงสร้างนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบื้องเงาหางครับผม นี่ ตัวนี้เงาหางง่ายดีเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักตัวใดเลือกเอาเด้อครับ พี่น้องอยากจับคู่ตัวใดใส่กันจับเอาเด้อ นี่ ยืนเทียงทีลี่ เท่าใดก็แตงราคา
15,500ค่ะ
นี่ 15,500 นึงไหมพี่น้องครับนี่เอาเบื้องมุมนี่นะครับเนาะ นะครับ นี่ตัวต่อไปครับ
ตัวนี้ค่ะสุดท้าย
ต่อไปตัวที่เด็ดที่อยู่ต้นคลิปเด้อครับเด้อสีผ้ามาปิดท้ายนะครับผู้ใดย่านเห็นว่าชัดกะ เป็นเลือดไปเบื้องต้นคลิปก็ได้นี่ตัวนี้หนังหนาดี ตาในนะครับเนาะ นี่เด้อ หันไปทางพ้นลูกไป เอาตัวนี้งัวจักเดือนลูกพอได้
งัวไอ้ลูกช็อกโกแลตค่ะได้8 เดือน
8 เดือนส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
กับประมาณเบียดเบียด130อะค่ะ
ใส่ประมาณ130มีใบมีหลอดให้เนาะ
จ้ะ
หูสันบามันหนังหนาตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
29,000 บาทค่ะ
ตัวนี้29,000นะครับพี่น้อง29,000อยากได้ของดีโทรเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเขาบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่นั่น
บ่ค่ะ
มันเป็นโล้นธรรมชาติบ่พี่น้องเดี๋ยวบ่แน่ใจหรืออยากจะเฮ็ดก็บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ บริการให้นะครับเนาะนี่เบื้องหน้าตานะครับหูสั้นๆหนังคอหนาๆนะครับ เดี๋ยวจะให้เบื้อง แผ่นหลังร่องหลังนะครับพี่น้องครับแผ่นหลังร่องหลังนะครับเนาะ นี่เด้อเปๆนี่แหละครับผม หนังหนาคักตะไนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะให้ เบิ้งไอ้อีกมุมหนึ่งนะครับเนาะนี่เบิ้งขาเพิ่นยืนยกๆหันหน้าไปทางพุ่นแล้วลูกแล้วอย่ามาเบิ้งบุญสู้คนรอไหมลูก จะได้เห็นสวยๆนี่ดูมุมนี้ความหนานะครับพี่น้องครับความหนาความยก นี่นะครับนี่ยืนเที่ยงๆลูกยืนเที่ยงๆนี่เฮาสิหาเจ้าของ ไม่อยู่นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นี่เห็นบ่ นี่เบิ้งทายืนนะครับเนาะ นี่ สิพาเบิ้งเงาหางนะครับตัวนี้ นี่จะพาดู โคนหางนะครับหางใหญ่ๆเปียๆกลมๆนะครับด้านขวานี่บ่ปานบ่ดังนะครับเด้อเบื้องข้างซ้ายเมื่อกี้นี่แล้วนะครับเนาะ เบื้องข้างซ้ายเมื่อกี้นี่แล้วเลยนะครับ นะครับนี่เบื้องหน้าตรงเอาหนังหนาตะไนครับพี่น้องครับ หรือผู้ใดอยากได้คู่ใดจับเสียกันเอา นะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวสิไว้เบื้องข้างขวาน้องเขานี่ นี่เบื้องข้างขวากับบ่ปานบ่ดังดอกพี่น้อง แต่ก็มีให้ประมาณนี้เนาะมื้อนี้
จ้า
ครับผมเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหลายๆมุมเข้ากันเอา เล็บบ่มีปัญหาดอกครับ นี่เล็บไม่มีปัญหาเบื้องหน้าตรงนั่นแหละมักหูสั่นหูยาวสั่นไหนเบิ่งเอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีให้ประมาณนี้เด้อครับจากหรรษาฟาร์มสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ